วัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ อยู่กับผมนะครับ That a Dog นะครับ วันนี้ก็เพิ่งตื่นนะครับ ก็วันนี้ผมมาเล่น ARK แล้วก็ episode ใหม่สำหรับท่านผู้ชมทุกๆคนเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ถึง 36 ไลค์ไม่ได้36 subscribe นะครับ ต้องขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ โอเค <coughs> แล้วผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่า ARK เนี่ย ผมเกิดมาตรงไหน นี่ครับ เดี๋ยวผมพาไปดู โอเค ARK เนี่ย ตอนนี้มันก็แจกฟรี แต่มันเลิกแจกไปแล้วล่ะ เพราะผมโหลดมาก่อนนะครับ แป๊บนึงนะทำไมเสียงมันดังแปลกๆโอเคนะครับ แล้วก็มาต่อนะครับ ก็ผมมาเกิดตรงเขียวๆครับ ตรงนั้นแหละ แล้วผมก็มาจับพาราเซตามอลตัวหนึ่งครับ มาเป็นลูกน้อง แล้วก็ตอนนั้นผม <laughs> จะให้มันไปสู้กับพาราเซตามอลอีกตัวหนึ่ง แล้วผมกลับ ไปโดนเต่านะครับ อ๋อเฮ้ยดีโลเหรอ อ้าวดีโล ดีโลจะเอา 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 ดีโล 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 เอามองไม่เห็นละ หายไปไหนแล้ววะ เฮ้ย ดีโล ดีโล ดีโลมาลูก เออ เก่งมากลูก กด E ตายแล้ว ดีโลตายแล้ว ก็เก็บเนื้อไปกินนะครับ ตั้งแต่เกิดมายังไม่ได้กินเนื้อเลย กินแต่เบอร์รี่ ปะ นี่พาราผมครับ อันนี้พาราตัวใหม่เป็นพาราเหล็กนะครับ มีเรืองแสงในตัวเนี่ยโคตรเทพ บอกแล้ว โอเค นี่นะครับ ก็จะเป็น <coughs> ที่เกิดตอนแรกของผม เกิดมาผมตายเลยทำไมรู้ไหม ผมไปไล่ต่อยพารา จนมันสลบแล้วก็ตายตรงนี้นะครับ นี่ก็ลากศพผม เทปะล่ะ อ่ะ แป๊บนึงนะ กดตัวแล้วว่าลากศพ จำได้ละ อ๋อ นี่นะครับ เป็นตัววัด เฮ้ย นี่ไง กดตัวที่ลากศพ <laughs> เออ ลากศพไปทิ้งในน้ำดีกว่า <laughs> เราฆ่าหันศพแล้วก็เอาศพไปทิ้งในน้ำนะครับ ปล่อยให้พวก สัตว์ในน้ำกินไป หายไปตามกาลเวลา กดอันนี้ เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย เฮ้ย บ๊ายบายนะเพื่อน เจอกัน เฮ้ย แต่ก่อนอื่นฉันขอดูไอเทมนายก่อน นายไม่มีอะไรเลย ไร้ประโยชน์ ไปกัน พารา เราต้องกลับไปบ้าน แล้วก็ไปพัฒนาบ้านต่อ เมื่อคืนผมเพิ่งโหลดเสร็จนะครับ ต้องปล่อยให้มันโหลด แบบวันหนึ่งอะ ผมตื่นมาประมาณตีสี่อะ ตีสี่ครึ่งอะไม่ดิ ตีสี่ปกตินี่แหละ แล้วคือแบบโอ้โห ต้องมาแบบ นั่งโหลดตั้งแต่ตีสี่บางทีแบบเน็ตมันก็กากใช่ไหมล่ะ แล้วมันก็ไอเนี่ย มันก็แบบมันช้าผมก็เลย ต้องแบบไปจูนเครื่องใหม่มันแบบมันก็ดีนะที่ Epic Games มา save ให้นี่ลืมบอกไป นี่ก็จะเป็นพารา ตัวแรกของผมนะครับที่สู้กับเต่า เราลากศพไปไม่ได้นะครับแต่เราสามารถดูของได้นี่ครับเบอร์รี่ของผม คุณไม่ต้องตกใจไปนะครับทำไมรู้สึกแบบของผมมันเยอะแปลกๆใช่ไหม ผมไปตั้งค่าการอยู่เซิร์ฟครับไม่ดิมันแบบ ก่อนที่จะเข้าเซิร์ฟมันสามารถตั้งค่าได้นะครับ ตั้งค่าแบบ เวลต่อยทีเดียวเวล up 101อะไรประมาณเนี้ย ครับ อ้าวแล้วบ้านหายไปไหน เฮ้ย บ้านอยู่ไหน บ้าน อ๋ออยู่นี่นี่เอง ถึงบ้านแล้ว เราจะฟางหินไว้ที่นี่นะครับ แล้วก็ ครับที่ขี่พาราดีกว่า เราจะได้ไม่ต้องเดินไปเดินมา ครับที่ขี่พาราได้แล้ว แล้วก็ คราฟไป อัพการวิ่งเร็ว นี่แล้วก็เลือด สำคัญ เรียบร้อยนะครับเราก็ได้ที่ขี่พาราเรียบร้อยแล้วพาราเราก็อยู่เรียบร้อยอยู่นี่ อ้าว มาวันนี้ข้าจะขี่เจ้า แต่ก่อนอื่นข้าต้องใส่ อาหารก่อน <laughs> วันนี้จะได้ขี่พาราเหล็กกันแล้ว มานี่สิลูก โอเค โอ้พาราสวยมากเลยลูก โอ้โห ขี่ไงวะ ขี่ อ๋อกด E นะครับทุกคน อย่างสวยอ่ะ อ๋อกดชิปกับ W เพื่อวิ่งเร็วนะครับ ทุกคนน่าจะรู้แล้วล่ะ ก็ พอดีไอเนี่ยมัน คอมผมกากผมเลยต้องปรับเป็นกราฟิกกากๆหน่อยนะครับ ถ้าปรับ ให้มันแบบภาพสวยๆรับรองคอมผมแหลกแน่นอน แต่ก็ต้องแลกด้วยการคอมกาก เฮ้ยโดโด จับไปเลี้ยงดีกว่าจับเลี้ยงดีกว่า แต่ก่อนอื่น ผมขอสำรวจแถวๆนี้ก่อน แต่เสียดายอย่างหนึ่งก็คือ มันถ้าภาพแบบเนี้ย เราจะดูสัตว์ไม่ค่อยออกนะว่าเป็นตัวอะไรแบบอยู่ในป่าแบบเนี้ยเงาทึบๆมืดๆ โอเค เราเจอเต่าแล้ว แล้วก็เจอพารา ตาย ตาย เออ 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 เออวิ่งตามไปลูก ต้องตกน้ำไปซะ มา มา อ๋อหนีลงน้ำ เราไม่สู้ครับ เพราะในน้ำมัน เฮ้ย ทุกคนเห็นตรงนั้นไหมครับ เห็นตรงนั้นไหมครับ บาริโอนิกครับ บาริโอนิกกับไทรเซราทอปนะครับ ใช่ปะ เราอย่าไปดูเลยดีกว่า เดี๋ยวพาราเหล็กที่เราหามาจะตายนะครับ เฮ้ย ไปดีกว่า โดนายอยู่ตรงนี้ไปก่อนนะ เฮ้ยผมจะตาย ปิ้งปิ้งปิ้งแบบปิ้ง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 ปังปังปิ้งปุ้ง กดอะไร ดีดับไฟ จะปิ้งยังไงอ่ะ เอ้าปิ้งไงอ่ะตอนแรกปิ้งดักขี่กด E ก็ต้องกด F แล้วก็ G นี่ไง เป็น skin ปะ นี่ไงเครื่องแต่ง ไม่ใช่ skin นะครับ มันไม่ใช่ skin ของมัน แล้วมันคืออะไรวะ อยากรู้จริงเลย โอเค เราเก็บไว้ที่บ้านดีกว่า ตัวหนักเปล่าๆครับ เก็บไว้ที่บ้าน แล้วก็อันนี้เก็บไว้ที่บ้าน เรียบร้อย อ้าว เฮ้ย ทิ้งเหรอ อึ๊บ ชึบ ลากไปแล้วหมดก็จบ ไม้อันนี้200ไว้ที่บ้าน เออรี่อันนี้ไว้ที่บ้าน เราจะเอาแต่ของไม่จำเป็นไปนะครับ เนื้อ นะครับทุกคน เอาผิดอีกแล้ว เนื้อได้5มาแล้วครับ เราก็ ลากไม้หมด กด E นะครับเพื่อกิน และค่าอาหารเราก็จะเพิ่มนะครับ โอเค ไปหาโดโดกันต่อเลยดีกว่า เราไม่เจอแรปเตอร์นะครับทุกคน <laughs> แต่เราเจอดีโล เฮ้ยหิวน้ำว่ะ เปิดแผนที่แป๊บแถวนี้มีแหล่งน้ำอะไรใกล้บ้างวะ โอเค เดี๋ยวเรามาจับลีโลไปกันนะครับทุกคน เฮ้ยแถวนี้เป็นอเมซอนเปล่าวะ เฮ้ยจะบอกนะอเมซอน ไม่ดีนะ เฮ้ยอเมซอนเหรอ เอาเวแล้วไงบ้านเราอยู่ใกล้อเมซอน กินแล้วรีบขึ้นเลยเว้ย กินรีบขึ้นกินดิกินดิ เอาไม่กินน้ำอ่ะ เฮ้ยอยู่ในอเมซอนนานไม่ได้ นั่นไงเอาแล้วโอ๊ย เอาเวแล้วสปีดก็ใกล้จะหมด หรือมีงูหรือมีจระเข้มา ช่วยเลยนะเนี่ย แล้วน้ำแหล่งน้ำที่ไม่ใช่อเมซอนมีบ้างไหม เปิดแมปดูปะ นี่ข้างหน้ามีลุ่มน้ำอยู่ ลุ่มน้ำอเมซอนอีกแล้วเหรอเฮ้ย โอ๊ยงู งูงูโอ๊ย ตายตาย จะหมดเลย เจองูตายแน่ เจองู มันฆ่าเรา โคตรตกใจเลยเมื่อกี้ คือแบบอ้าวโดโดอยู่นี่เอง ไม่ต้องทอถึงตรงนั้นก็ได้วะ เดี๋ยวค่อยไปเก็บศพทีหลัง มา ขอต่อยก่อน มา ยัดเบอร์รี่ไปสักหน่อย หน้าเราตั้งชื่อว่า โจโจ้นะครับไม่ใช่ว่าโดโด <laughs> สวัสดีโจโจ้ นายพร้อมจะไปฆ่าดีโอหรือยัง อ้าว น่าจะพร้อมแล้วสินะ เฮ้ยตรงนี้เมื่อก่อนมันมีอยู่นะแต่มันก็หายไปแล้ว นะครับ <coughs> เดี๋ยวเรา จับโดโดเยอะๆเลย ตรงมาทุกคนนะครับ แถวนี้เราต้องจัดการ คนเถื่อนให้หมดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปไฟกับงูต่อ ก่อนอื่นต้องเตรียมอาวุธไปก่อนนะครับตามหาเจ้างูบ้านั่นกัน ฟันต่อเลย เฮ้ย เฮ้ย